ไม่ได้ยาก นะครับสำหรับ ที่จะศึกษาพระเครื่องหลวงปู่พริ้ง ขอให้พวกเรา ศึกษากันอย่าง ถี่ถ้วนนะครับ รับรองได้ว่า ไม่โดนของเก๊แน่นอน พระคงเล็ก พระคงจิ๋ว พระคงใหญ่ คือเล่นมาเนี่ย โอกาสในการครอบครองนะ เท่าเท่ากัน เท่าเท่ากันแต่พระคงใหญ่เนี่ยจะ มีหลายเนื้อ ทั้งแบบจุ่มลักคุกลัก ส่วนพระคงเล็กเนี่ย เจอลักษณะเนื้อเดียวเป็นเนื้อผงคุกลัก แก่แร่ นะครับแล้วก็มีมวลสารพวกเม็ดแดงเม็ดดำอะไรนี้ด้วย หลักในการพิจารณาก็ ไม่ได้ยาก สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งนึงครับกับผมแมนรัตนานะครับในช่อง YouTube นะครับแมนรัตนา FC นะครับแล้วพระคงเล็กเนี่ย เก๊เนี่ยมีไหม ขอใช้คำว่ายังไม่เคยเจอดีๆนะครับ อาจจะมีงานเก๊ แต่ยังไม่เคยเจองานดีๆ นะครับ พระเครื่องหลวงปู่พริ้งผมฝากไว้นิดนึงนะ ถ้าเข้ามาเล่นลึกๆแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเราเห็นพระมาเยอะ นะครับพระเครื่องหลวงปู่พริ้งเนี่ยในบางพิมพ์ ในบางรุ่นเนี่ย เก๊ไม่มี นะครับเก๊ไม่มีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าคิดไปเองนะครับว่าพระจะต้องมีเก๊มีอะไรเงี้ยหลวงปู่พริ้งบางอย่างเก๊ไม่มีนะครับ เนื่องจากว่า เก๊ยากมากนะครับทั้งเนื้อหามวลสารและพิมพ์เนี่ยเอาไปถอดอะไรพวกนี้มันก็จะบิดเบี้ยวตื้นเขินไปหมดนะครับพอตื้นไปก็ต้องมาทำการแกะบล็อกใหม่สะกิดนิดนึงเลยมันก็ผิดตำแหน่งไปแล้ว นะครับก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ย แม่นพิมพ์ไว้ก่อน นะครับเชื่อผมไม่แพ้ นะครับวันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่พริ้งเอกเช่นเดิมนะครับผมวันนี้จะพูดกันถึงเรื่อง พระคงพิมพ์เล็กนะครับผมก็จะเป็น เนื้อหามวลสารนี่ก็ เคยบอกไปเกี่ยวกับเรื่องพระคงแล้วก็พระอื่นๆไปแล้วนะครับก็เพื่อนๆก็ไปหาดูได้ใน EP ที่ผ่านมานะครับผมวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องพิมพ์พระคงพิมพ์เล็กนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับพระคงพิมพ์เล็กเนี่ยครับก็จะมีพิมพ์เป็นเอกลักษณ์ ของพิมพ์เล็กนะครับ มีด้วยกัน ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นพระคงพิมพ์เล็ก ที่มีลักษณะพิมพ์ที่เป็นพิมพ์เดียว นะครับต้องบอกเลยว่ามีพิมพ์นี้พิมพ์เดียวเท่านั้นนะครับพระคงพิมพ์เล็กแต่ภายหลังเนี่ยเราเจอพระคงพิมพ์เล็ก มีขนาดเป็นพิมพ์เล็กแต่ เป็นพิมพ์ของพิมพ์จิ๋ว นะครับก็คืออันนี้นะครับ ครับซึ่งจริงๆแล้ว อันเนี้ย ขวามือของผมเนี่ย เป็นพิมพ์ของพิมพ์จิ๋วนะครับแต่ปรากฏว่าปัจจุบันเนี้ย นะครับก็มีพระออกมาให้เราเห็นเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เลยได้เห็นพระคงพิมพ์เล็กที่เป็นพิมพ์จิ๋วอีกหนึ่งพิมพ์ของพระคงพิมพ์เล็กนะครับเพื่อนๆคงไม่งงกันนะครับ เห็นไหมครับจะมี ขนาดที่เท่ากัน แต่องค์ขวามือผมเป็นพิมพ์ จิ๋วแต่เป็นพิมพ์เล็ก นะครับ ส่วน2องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กมาตรฐานนะครับที่เราเคยเห็นกัน นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปส่องดู ความสวยงามนะครับ ต้องบอกนะครับว่า พระคงพิมพ์เล็กเนี่ย เนื้อหาก็จะเจอเป็น ประเภทเนื้อผง คุกลัก แก่แร่นะครับมีมวลสารเยอะนะครับ มีเม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ดดำ นะครับผม ครับพระคงพิมพ์เล็กเนี่ย เราจะไม่เจอที่มีลักษณะจุ่มลักย่นๆนะครับ จะเจอแต่ที่เป็นลักษณะนี้นะครับคือเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ ครับลักษณะพิมพ์ก็จะมีความสวยงามนะครับ อยู่บนฐานนะครับ7ชั้น ครับลักษณะฐานเนี่ยจะเอียง นะครับเพื่อนๆ นะครับ พระคงพิมพ์เล็กจะไม่เหมือนกับพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งพระเพลาเนี่ย ก็จะไม่ได้เดินเป็นตัวยันเถาะนะครับ พระเพลาก็จะเป็น เขาเรียกแข้งหมอนแล้วกันนะครับ แต่การวางมือนะครับก็จะเป็นอยู่ในลักษณะของ มารวิชัยเหมือนเดิม นะครับ จะมีปกโพนะครับเป็นเม็ดๆก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อย นะครับพระเกศเนี่ยแหลม นะครับมีความคม นะครับในพระสวยๆเนี่ยจะมีลูกตานะครับอย่างเช่นองค์นี้นะครับ สวยนะครับนี้สวยถึงสวยมากนะครับมีลูกตา นะครับ ครับองค์นี้จะเป็นพระที่ค่อนข้างจะ สวยงามนะครับมีความตึงของผิว นะครับ ตำหนิพิมพ์นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ไปดูองค์ต่อไป นะครับนี่องค์นี้ก็จะเป็นองค์ ที่สวยองค์หนึ่งเหมือนกัน นะครับมีลูกตานะครับตำหนิพิมพ์ ตรงนี้อาจจะ ชี้ให้เพื่อนๆเห็นได้ไม่สะดวกนักเนื่องจากว่าตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ก็ใช้2มืออยู่แล้ว นะครับคงจะจี้ไม่ได้แต่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ที่หูนะครับ หูด้านซ้ายมือเราเนี่ยครับ เป็นขีด2ขีดเบิ้ลๆครับหูเบิ้ลเนี่ยนะครับ ครับนี่ก็คืออีกตำหนิหนึ่งที่เราเอาไว้ดูพิมพ์ได้ ครับ ด้านหลังก็จะ เป็นลักษณะพระคงตึงๆอย่างนี้นะครับ มีเห็นเป็นแร่นะครับระยิบระยับนะครับ ครับทั่วๆไปเราที่เราเห็นกันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ด้านหลังก็จะมีการ มีรอยกดนะครับมีรอยกด นะครับมีรอยหยิบพระออกนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับองค์นี้ก็จะ มีความแปลกนิดนึง นะครับองค์นี้คือปาดหลังเรียบเลยนะครับท่านจะเห็นรอยปาด นะครับทีนี้พอปาดมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นเนื้อพระด้านใน นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นะครับ เห็นไหมครับ มีแร่นะครับ มีแร่มีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ มีว่าน ด้วยนะครับ เนี่ยครับพระองค์นี้นะครับถือว่าเป็น พระที่มีสภาพสวยเดิมแห้งแล้วก็ เขาปาดหลังเนี่ยเพื่อให้เราได้เห็นเนื้อพระด้วย เพราะนั้นแล้วการพิจารณาเนื้อพระหลวงปู่พิงค์เนี่ย สูตรเนี้ย ก็สามารถเอาไปดูกับพระหลายๆพิมพ์ได้ นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่บอก ปกติแล้วพิมพ์เนี้ยเราจะเจอเป็นพิมพ์จิ๋ว นะครับซึ่งจิ๋วเนี่ยค่อนข้างจะจิ๋วลักษณะชัดเจนนะครับเล็กมาก นะครับแต่ว่าองค์เนี้ยจะเป็นองค์เท่าขนาดของพิมพ์เล็ก นะครับ ปัจจุบันนี้เลยทำให้เราได้รู้ว่า พระคงพิมพ์เล็กหลวงปู่พิงค์เนี่ย มี2พิมพ์ซึ่งในอดีตเนี่ยเราเจอแต่พิมพ์นี้นะครับ เข้าใจมาโดยตลอดนะครับว่าพิมพ์นี้คือพิมพ์พระคงเล็กซึ่งมีพิมพ์เดียว แล้วเราจะเล่นหากันแบบ ง่ายมากนะครับ พอตอนหลังมาเนี่ย ปรากฏขึ้นมาอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เนื้อหานี้ก็จะ เหมือนกับองค์ที่ปาดหลังไปเมื่อกี้นี้นะครับ มีผสมแร่ เป็นระยิบระยับให้เราได้เห็นกัน นะครับ นะครับมีรอยหยิบ มีรอยกดพระเป็นหน้าเดียวนะครับ เวลา กดพระลงไปแล้วเนี่ยนี่คือขอบบังคับพิมพ์นะครับ กดแล้วก็ เนื้อหลังก็จะนูนขึ้นมานะครับมีการหยิบพระขึ้นไปนะครับอย่างเงี้ย นะครับพระคงนะครับไม่ว่าจะเป็นพระคงเล็ก แบบนี้พระคงใหญ่พระคงกลางพระคงจิ๋ว นะครับล้วนแล้วแต่เป็นพระที่มีบล็อกหน้าเดียวทั้งนั้นนะครับ ในลักษณะที่มี รู เอาไม้เสียบเนี่ย ส่วนมากที่เจอยังไม่แท้นะครับ ของแท้ไม่ต้องไม้เสียบครับเพราะว่าบล็อกเนี่ยค่อนข้างจะตื้น นะครับเวลากดแล้วเนี่ยสามารถเคาะพระออกได้ ครับพระคงเล็กก็ปัจจุบันนี้ก็ หายากครับ มีความสวยงาม นะครับแล้วก็คนที่เก็บไว้ก็ ไม่ค่อยจะได้เปลี่ยนมือกันเท่าไหร่ อย่างองค์นี้ก็เป็นของน้อง เก่งวลิตนะครับ ก็อยู่กันมารู้สึกว่าน่าจะ ต้องมี 4-5 ปีแล้ว นะครับอย่างองค์นี้ของผมเนี่ย องค์นี้ก็ต้องอยู่กันมา 6-7 ปีแล้วครับ โอเคนะครับผม วันนี้ก็ เพื่อนๆคงได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องหลวงปู่พิงที่เป็นพิมพ์ พระคงเล็กนะครับผม ครับต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ ผมเนี่ยครับมาได้นำเสนอไปเนี่ย เป็นข้อมูลในการ ไปศึกษาพระเครื่องหลวงปู่พิงนะครับ อีก แนวทางหนึ่งที่เป็นแนวทางของผมเองนะครับอาจจะมีอาจารย์หลายๆท่านที่ออกมาให้ความรู้แล้วบ้างนะครับแต่ของผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในความรู้ที่เราพวกเราจะได้สะสมประสบการณ์กันไปนะครับผิดถูกอย่างไรก็ ใช้วิจารณญาณนะครับผมโอเคนะครับก็วันนี้นะครับขอ จบคลิปพระคงเล็กแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราและทีมงานโอเคนะครับผมสวัสดีครับ